Good afternoon. How are you today? Ah, I'm fine. I'm very well. Sit down, please. วันนี้เราจะทำการติว O - NET situation ใช่ไหมคะ Situation หมายความว่าอะไรลูก situation อะไรคะ สถานการณ์ใช่ไหมคะ สถานการณ์มีหลายแบบใช่ไหมอ่ะอย่างข้างบนข้อ สิบเจ็ด Situation at the restaurant ใครทราบ restaurant หมายถึงอะไร Show your hand. ภัตตาคารหรือร้านอาหารอ่ะนักเรียนลองอ่าน จะพูดว่าอย่างไรไหมข้อที่สองข้อที่สองว่ายังไงคะข้อที่สองหมายความว่าอะไรประโยคนี้ Raise your hand ใครตอบได้ หรือข้อสุดท้าย Can Can you help me อ่ะนักเรียนเลือกตอบอะไรเขาถึงบอกว่า yes please waiter บริกรชายใช่ไหมคะ หรือ boy หรือเสิร์ฟเสิร์ฟ Can I help you หนึ่งถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะอ่ะปรบมือ.